สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้ตามหัวข้อเลยนะ เขียนอีเมลดี ยอดขายถึงมาได้รับความน่าเชื่อถือ แล้วก็ไปนั่งในใจลูกค้านะครับ เชื่อหรือไม่ว่าแค่เรื่องอีเมลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่บ่งบอกเลยนะครับ ว่าคุณเนี่ยมืออาชีพหรือเปล่า คุณสามารถเป็นที่ไว้วางใจของเขาได้ไหมนะครับ เปรียบได้อย่างนี้ บางคนเนี่ยเฮ้ยอีเมลมันเกี่ยวอะไรอะสินค้าดีหรือเปล่าคุณภาพหรือเปล่าราคาหรือเปล่า คืออย่างนี้ ไออีเมลมันเหมือนกับว่ามันเป็นภาษาที่มันต้องพิมพ์ถูกปะแล้วเวลาจะแชทจะคุยอะไรก็ตามเนี่ยหลักการของอีเมลอ่ะมันเหมือนกับเอาตั้งแต่การเขียนจดหมายนะครับมีความเป็นทางการสูงแบบที่เราเรียนวิชาภาษาไทยตอนเด็กถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยคุณต้องมาดูก่อนนะว่ามันเกี่ยวไหม ผมอยากให้คุณดู case study แบบนี้ สมมติว่าถ้าคุณเจอการแชทเนี่ยที่เป็นดราม่าโซเชียลอ่ะพิมพ์ผิดผิดถูกถูกเช่นไอ้ค่ะคะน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 ะคะเนี่ยนะคะ ผมต้องขออนุญาตจริงๆนะสุภาพสตรีที่พิมพ์อยู่อ่ะคือแค่พิมพ์ว่านะค่ะเนี่ยลูกค้าหลายคนแม่งไม่เอาคุณแล้วอ่ะ เห็นภาพไหมไกลแค่พิมพ์อีเมลผิดว่านะค่ะ หรือว่าเราชินน่ะหรือว่าตอบไลน์นะค่ะอย่างเงี้ยคือกลายเป็นว่าคุณน่ะดูเป็นเซลล์แบบมือใหม่แบบเด็กน้อยอ่ะแล้วก็ดูไม่น่าเชื่อถืออ่ะเห็นปะ พิมพ์ผิดผิดถูกถูกหรือว่าโครงสร้างไอ้ที่เขาเรียกว่าไวยากรณ์นะครับบอกเลยว่ามันบ่งบอกถึงเรื่องกลิ่นในหัวนะและทีนี้เนี่ยมันก็มาเชื่อมโยงกับการขายแบบขั้นสูงนะครับโดยเฉพาะบุคคลบุคลากร B2B ทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้าเซลล์ที่ฟังอยู่คุณขาย B2B เข้าบริษัทหรือว่าลูกพี่คุณเจ้านายคุณเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติอ่ะไอการเขียนอีเมลเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ โชว์ความเป็นมืออาชีพแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็การจะส่งอะไรก็ตามเกี่ยวกับการขายอ่ะเอกสารน่ะอีเมลเนี่ยผมบอกเลยว่าชีวิตคุณจะต้องคุ้นเคยกับมันเนี่ย 90% นะ 95% เลยอ่ะอีก 5% คือแชทเนี่ยเผลอๆแม่งสำคัญกว่าไลน์อีกนะครับสำคัญแบบสุดๆสำคัญกว่าโทรด้วยเพราะว่ามันมีลายลักษณ์อักษร วันนั้นเนี่ยวันนี้เลยอยากจะรวบรวมทั้งหมดเลยนะครับเทคนิคแล้วก็การเขียนไวยากรณ์โครงสร้างอีเมลที่ถูกต้องนะบอกเลยว่าการขายเนี่ยแทบไม่มีใครสอนเลยว่าการเขียนอีเมลยังไงให้มันโดนใจลูกค้านะครับบอกเลยว่าการเขียนอีเมลโคตรสำคัญนะอย่างแรกครับอ่ะผมจะมาดูที่อีเมลของผมเนี่ยผมจะใช้ Gmail เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Gmail นะครับ จะเป็น Microsoft Outlook อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้เนี่ยผมอยากจะเปิดฟังก์ชันที่เรียกว่า Gemini ขึ้นมาด้วยอันนี้มันฟรีนะก็เป็น AI นะครับทีนี้ทำยังไงก่อนนะครับแรกสุดนะอยากจะให้เขียนหัวเมลจำไว้นะครับหัวเมลถ้าจะให้โดนใจหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขารู้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยผมจะใส่เขาเรียก bracket อย่างเงี้ย bracket นะครับ bracket ดูดีๆนะครับสมมุติว่าเป็นชื่อบริษัทลูกค้าเนี่ยแล้วก็เรานะครับต้องมีชื่อบริษัทเราจะได้เห็นหัวเรื่องเช่น ลูกค้าเราเป็นบริษัท Central นะครับ X อย่างเงี้ย Silver Lake บริษัทผมชื่อ Silver Lake bracket ปิด ขีดหัวเรื่องแล้วครับ เขาเรียก topic จำไว้นะครับ จดหมายต้องมีหัวเรื่องเช่นวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีครับ อย่างเช่นเป็นอีเมลแนะนำสินค้าใช่ไหม Introduction of AI Technology and Business Value ให้มันดูแบบ for your business ให้มันน่าคลิกอ่ะ ให้แบบโอเค เราส่งอีเมลไปแนะนำสินค้าเนี่ยแหละ จะให้ลูกค้าที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานเนี่ย อยากที่จะกดคลิกเข้ามาว่าเนื้อหาเป็นยังไงใช่ไหมครับ หัวเมลเนี่ยเอาให้มันว้าวก่อน เอาให้มันดูน่าสนใจ โอเค มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI เทคโนโลยีอย่างเงี้ย ผู้รับเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าถึงนะครับ อันแรกเนี่ยควรจะเป็นระดับนะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ Central นะครับ อ่ะ ก็คือ CEO ก่อนคนที่ใหญ่กว่านะครับ SVP หมายความว่าไงครับที่ผมทำแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นManager อันนี้คือสมมุตินะ แสดงว่าถ้าเอาแบบขั้นเทพนะ คนที่มืออาชีพจริงนะครับ ชื่อเรียงตั้งแต่อันแรกมาทีละลำดับเนี่ย ตามตำแหน่งนั่นเองครับ อันนี้เป็นศาสตร์แบบที่จะต้องแบบนักขายเนี่ยไม่รู้เลยยิ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ แต่ว่ายุคสมัยรุ่นโบราณเนี่ยคือเฮ้ยคนนำคนแรกเนี่ยต้องเป็น CEO นะครับเนี่ยมันก็จะเห็นภาพนะสำเนาส่วนใหญ่ก็คือแบบในฝั่งเราใช่ไหมหรือว่าลูกค้าถ้าเป็นฝั่งเราใช่ไหมก็จะเป็น หัวหน้านะครับนายใหญ่นะ ก็เป็นบริษัทผมนะครับSilver Lake อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นใครครับ Manager Sales Manager สมมตินะ Silver Lake นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเฮ้ยไอถึงเนี่ยถึงก็คือ to เนาะสำเนาก็คือ CC อย่างเงี้ยก็จะแบบตามตำแหน่งนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น introduction email นะครับ ก่อนที่จะเขียนเนี่ยให้มีเขาเรียก signature ตรงนี้เขาเรียกนามสกุล นักขายทุกคนจะต้องมีนามสกุลแบบนี้ ก็จะเป็นแบบ with regard เวลาแบบเราเขียนอีเมลหรือ reply อีเมลมันจะได้ขึ้นเหมือนนามบัตรตรงนี้ครับ อันเนี้ยชื่อเรานามสกุลชื่อบริษัท หรือจะที่อยู่บริษัทด้วยนะครับ เบอร์โทรอีเมลเว็บไซต์ Line ID ก็ได้อะสมมติเพิ่มนะครับ Line ID ใช่ไหมมงโอเคอย่างเงี้ยลูกค้าจะได้ add ง่ายนะครับ จะได้แบบเหมือนได้นามบัตรเราผ่านอีเมล เวลาเขามีเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะได้ติดต่อเรามา ซึ่งไอ้เจ้า Signature เนี่ยก็ไปสร้างได้จากใน ฟังก์ชันนะครับใน Setting นะ Setting ของตัวอีเมลจะเป็น Outlook จะเป็นส่วนของ Google เนี่ยก็ทำได้หมดนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะ ทีนี้ อีเมลนะครับจะเริ่มยังไงถ้าเป็น introduction email เนี่ยก็ ถ้าเป็นองค์กร B2B นะก็ต้องเรียนนำตรงว่ามันต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะดีกว่า Dear นะครับ Mr. สมมุตินะ Mr. CEO of Central นะครับ step การทำเนี่ยเขาเรียกว่าทฤษฎีถ้าเป็นพวกแนะนำสินค้าแนะนำ solution ทุกอันนะครับ จะมี 3 องค์นะ อันนี้องค์1นะ อันนี้ผมจะแบบเขียนไทยกำกับด้วยนะครับ องค์ 1เขาเรียกว่า introduction นะครับ การแนะนำตัวควรจะมีชื่อเราตำแหน่งบริษัทนะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ My name is Pan นะครับ CEO of Silver Lake Consulting จะบอกว่าไอ้ที่มันถ้ามันเป็น pattern เดิมๆอ่ะควรจะ Copy เก็บไว้นะครับ มันจะได้แบบเวลาส่งเมลแนะนำจะได้ก๊อปวางก๊อปวาง หรือคิดอะไรไม่ออกก็ก๊อปมาจากอีเมลที่เคยส่งให้ก็ได้นะครับอ่ะชื่อบริษัทตำแหน่งใช่ไหมอ่ะตำแหน่งบริษัท of Silver Lake Consulting My Company อันนี้ก็คือแบบบอกว่าบริษัทเราอ่ะเก่งเรื่องอะไร อย่างเช่นผมบอกว่า specialize in AI influencer with many brand พยายามเขียนให้มันแบบ ถ้าเอาด้วยสายตานะครับ ยุคนี้คนเราไม่อ่านอะไรยาวๆเนี่ย พยายามจะเขียนอะไรก็ตามให้มันแบบ2บรรทัดอ่ะสองวรรคอย่างเงี้ยสองบาร์สองแถบอะแล้วก็องค์สองเลยนะครับ องค์สององค์สองเนี่ยก็คือแนะนำสินค้าละ แนะนำสินค้า solution อย่างเงี้ย อันเนี้ยพร้อมประโยชน์นะครับ จะดีมากถ้ามันเป็นประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ My solution about AI อันนี้แบบโคตรจะคนไทยเลยนะ เทคโนโลยี and influencer marketing อันนี้จะดูเทคนิคผมนะ had many business ให้ทำอย่างนี้นะครับ benefit อันนี้เราจะบอกว่าประโยชน์ที่เขาได้ใช่ไหม as below ก็คือแบบตามด้านล่างนี้ แนะนำก็คือให้ใส่เป็นเนี่ยครับ เป็น bullet นั่นเองครับ เป็น bullet เนี่ย มันก็จะเป็นช่องไฟเห็นปะก็จะดูมืออาชีพขึ้นอย่างช่องไฟแรกก็คือ reduce cost of creative and design task to marketing team นะ ก็คือช่วยลดค่าใช้จ่ายของการใช้พวกทีม Creative แล้วก็ทีม Design ใช่ไหมครับ อาจจะมีอีกเช่น increase brand awareness ก็คือแบบทำให้แบรนด์เราดังขึ้น with new AI immersive immersive แปลว่าสมจริง immersive AI technology ก็จะบอกลูกค้าว่าเนี่ยได้ brand awareness ก็คือแบรนด์ที่แบบมูลค่าหรือว่าความมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับด้วย immersive AI technology อีกสักอันหนึ่ง reduce work time for มา production of graphic and video design อันนี้ก็บอกลูกค้าว่าช่วยลดเวลาในการทำงานชิ้นงานเรื่องกราฟิกวิดีโอเพราะมันเป็น AI ใช่ไหมนะครับ และสุดท้ายครับเนี่ยมันก็จะเริ่มมีช่องไฟที่เป็นมืออาชีพใช่ไหมครับ สุดท้ายก็คือองค์3นะครับ องค์ 3 ก็บอกว่า อาจจะเป็นเนี่ยถ้าเป็นสไตล์เซลล์ร้อยล้านก็จะบอกว่าทำนัดนะครับ จงทำนัดลูกค้าใช่ไหมก็เสนอวันและเวลาเป็น 2 วัน please แนะนำนะครับ kindly in consider ก็คือพิจารณา our meeting time เนี่ย on this อย่างวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันพุธใช่ป่ะ this Thursday or Friday ก็คือแบบวันพรุ่งนี้หรือว่าวันศุกร์ 10 a.m. or 2 p.m. I have ก็บอกหน่อย case study and business model to share you ก็บอกว่าเนี่ยช่วยรบกวนดูวันและเวลาในการเจอให้หน่อยวิธีจะทำนัดนะครับ เสนอวันไปเลยเช่นเนี่ยเราเสนอ 2 วันวันพฤหัสศุกร์เนี่ยก็พิมพ์ให้มันเท่ๆพิมพ์ย่อ this two day ก็พิมพ์เท่าไหร่เช่น this 13 rd to 14 นี่ฮะ มันจะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณ first มันจะเป็น 11 ใช่ป่ะ1 1 1 1 2 จะเป็น first second third เนี่ยมันก็จะดูว่าเฮ้ยคุณแม่งเรียนหนังสือมาคุณภาษาอังกฤษแบบใช้ได้พื้นฐานดีนะครับ Have any business to share you อีกอันนึงครับ เราควรจะแนบแนะนำนะครับ ก็คือแนบไฟล์อย่างเงี้ยสมมติเราแนบไฟล์ถ้าจะเป็นไปได้นะ ผมแนะนำว่าลิงก์อ่ะไอพวกลิงก์แบบลิงก์ไฟล์สไลด์เดี๋ยวนี้อย่างเช่นผมเนี่ย จะลงลิงก์ใช่ไหมครับ ผมจะใช้ Google Slide นะครับ please อย่างนี้ please consider our credential credential ก็คือว่าแบบเหมือน company profile อะ from this link ใช่ไหมก็คือให้กดนะครับปึ๊บเวลาลูกค้าเนี่ยได้เมลอ่ะมันจะได้แบบเป็นเขาเรียกเป็น thumbnail หรือเป็นลิงก์เนาะเขาจะได้คลิกง่ายนะครับ ผมแนะนำว่ามันค่อนข้างแบบดีกว่าการแนบไฟล์ คือจะแนบไฟล์ก็ได้นะ แต่ไฟล์อ่ะบางทีแบบตัวไฟล์มันใหญ่เกินไปอ่ะแบบขนาดมันหลายเมกอ่ะบางทีลูกค้าเขาอาจจะมีแบบ policy บริษัทนะครับ ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิน 10 เมกอะไรไม่รับอย่างเงี้ยมันก็จะและอีกอย่างมันเป็นไฟล์อย่างเงี้ยมันก็ต้องเสียเวลาเปิด PDF เป็นลิงก์จะง่ายกว่านะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอเขาเรียก thumbnail นะครับวิดีโอ thumbnail ก็คือ YouTube อะ from this link ก็คือเวลาเราแบบส่งหาลูกค้าใช่ไหม thumbnail คืออะไร thumbnail ก็คือว่าเราเอาไฟล์วิดีโองานเราอะแนะนำให้ทำนะครับ ไปลงใน YouTube อย่างเงี้ย เราไปลงใน YouTube ใช่ป่ะ แล้วเราเนี่ย เอาให้มันแปะลิงก์อะนะครับ แปะเป็นลิงก์ลิงก์หายไปไหนไม่รู้ สมมุติว่าเป็นของผมแล้วกันนะสมมุติเป็นเซลล์ร้อยล้านใช่ไหมเราแปะลิงก์ใช่ไหมครับ มันจะได้โผล่ขึ้นมา นี่เอาของผมดีกว่า สมมุติว่าเป็นอันนี้ปึ๊บ อยากให้เขาดูว่าเรามีตัวอย่างงานนะเราก็ก๊อปปึ๊บปั๊บไปแปะนะครับ เนี่ยแล้วพอเนี่ยมันก็จะได้อีเมล introduction ที่ดีละ 1 2 3 นะครับ เป็นองค์นี้นะ พอส่งไปปั๊บนี่แหละ มันก็จะบอกว่าผิดพลาดนะ เพราะว่าอีเมลมันโอเคอ่ะ ลบหน่อยปึ๊บอ่ะส่งไปนะครับ เนี่ยมันก็จะได้เนื้อเมลที่ค่อนข้างมืออาชีพนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ขึ้นเนี่ยฮะ อันนี้เขาเรียกว่า thumbnail ที่โผล่ขึ้นมา thumbnail ก็คือแบบเป็นรูปภาพจะได้แบบให้คนคลิกอ่ะ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็จะเสร็จละในเรื่องของการทำเขาเรียก introduction email นะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็เด้งกลับมาบอกว่าที่อยู่ผิดนะครับ อ่ะแล้วเป็นตัวอย่าง example นะ แต่ก็มีอีก tool นึงนะครับ ถ้าคุณอยากจะเขียนอีเมล introduction คือการใช้ AI มาช่วยนะครับ จงเขียนอีเมล อย่างเงี้ยแนะนำแต่ต้องสอน AI นะ แนะนำลูกค้าให้น่าสนใจ อ่ะ บอกมาหน่อย เป็น introduction email ให้กับผู้จัดการอ่ะ อันนี้ไม่รู้จักด้วยฝ่าย IT นำเสนอขายอ่ะคุณบอกมันเสนอขายอะไรดี กล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ อันนี้คุณควรจะบอกมันนะ บอก AI ว่ารุ่นใหม่มันดียังไง ช่วยเขียนแนะนำบริษัท Silver Lake Consulting ซึ่งมีผลงานติดกล้องให้บริษัทชั้นนำมากมาย ดูนะครับว่า AI มันจะเขียนช่องไฟยังไง แล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ยความเทพของมันนะ กล้องรุ่นใหม่ เด่นๆ คือมีฟีเจอร์ Wi-Fi 6 ไร้สาย เจ้าแรกในประเทศไทย ทนทาน 8 เมกะพิกเซล นี่คือตัวฟีเจอร์นะครับ ที่แบบมันเป็นองค์ 2 ใช่ไหม และช่วยเขียนขอทำนัดลูกค้าเข้าพบเพื่อนำเสนอสินค้าดูนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษ โอ้ นี่ครับ ง่ายละชีวิต ง่ายชีวิตแล้วมาดูปั๊บ โอ้ dear นะ dear ผู้จัดการฝ่ายไอที dear Mister แบบแบบแบบมี subject ให้ด้วย Revolutionize your security with Silver Lake Consulting Cutting Edge CCTV Solution มึงเขียนแต่บริษัทกูหล่อเลย แต่ดูนะครับ AI เนี่ย บอกว่า โอ้โห ทุกวันนี้เนี่ย fast paced digital landscape นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปไวมาก จริงๆ AI มันก็ผมไม่ชอบนะ ทุกท่านลองกลับไปดูเมลใหม่นะ องค์เนี่ยให้มันจบแค่บรรทัด 2 บรรทัดจำได้ปะองค์ 2 ก็คือเป็น bullet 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 องค์ 3 คือขอทำนัดทำให้มันสั้นแบบนี้นะครับ ยิ่งสั้นยิ่งดี แต่ AI เนี่ยมันก็จะโอเคโอเค มันร่างมายาวใช่ปะ ยาวมาก แล้วทีเนี้ยไอตัว feature โอเคผ่านนะ เรื่อง feature โอเคเป็น bullet เห็นปะแล้วก็ขอทำนัด เอ้ยเนี่ยมีช่วงเวลาว่างไหม มันยาวไปใช่ปะคุณบอก AI ว่า please อ่ะเป็นย่อหน้าแค่ 3 ย่อหน้า please write email in only three paragraph บอกแม่งเฮ้ยมึงอ่ะ3 paragraph อ่ะมันก็3 paragraph จริงนะ อันแรกคือมัน ยาวไปหน่อย แต่สำหรับผมอะแนะนำว่าโอเคเห็นไหมเนี่ย AI ยังไม่ได้แบบได้ตามจริตเรานะ แนะนำว่าให้เราเนี่ย intro เนี่ยมันไม่ต้องยาวขนาดนี้หรอก แล้วก็ไอตัว feature ให้มันเป็นเขาเรียก <coughs> เป็น bullet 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 แล้วก็ขอทำนัดนะครับ เอาละ นี่ก็คือพวก introduction email ทั่วไปหรือจะแนบไฟล์ ทีนี้เวลาทำเขาเรียกว่าเมลอีกอันหนึ่งนะ ที่อยากจะแนะนำมากเขาเรียกว่า minute of meeting ครับ minute of meeting คืออะไร เช่น เอาใหม่ลูกค้าเรา ต้องทำนะครับ โคตรจะมืออาชีพนะ ถ้าทำเนี่ย B2B Enterprise เนี่ยต้องทำนะครับ หัวเมลแน่นอนครับ มันจะเป็น minute of meeting or MOM mom นะครับ ทีนี้ minute of meeting เนี่ยคืออะไร เวลาเราไปเจอลูกค้ามานะครับ เราจะทำเขาเรียกสรุปประชุมนะครับ Dear คุณ สักจิราธิวัฒน์ <laughs> สักที่หนึ่งนะดีคุณแบงค์อ่ะ คุณแบงค์สมมติชื่อคุณแบงค์ แนะนำนะครับเราก็จะเขียนสรุป as our meeting today วันนี้เราเจอกัน I would like to summarize ก็คือแบบสรุปนะครับ summarize แปลว่าสรุป our minute of meeting as below ให้ทำเป็น bullet เลยนะครับ bullet อย่างนี้ ก็คือเหมือนแบบเวลาเราจดเนี่ยประชุมเราจะต้องสรุปประเด็นสำคัญ เช่น central require ก็คือแบบเขียนไปเลยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนแบบยืนยันกับเราด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยลูกค้าต้องการอะไรแบบนี้ใช่ไหมเวลาห้องประชุมเช่น require AI model with budget อย่างเงี้ยสมมติเราคุยเรื่อง budget ด้วย 300,000 THB per year per project สมมตินะ Central require 3D hologram สมมติว่ามีฮาร์ดแวร์ด้วย hologram machine เครื่อง 3D hologram budget อาจจะ 900,000 per machine อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบ the โจทย์ใช่ไหมโจทย์เนี่ยมันจะเป็นพวกความต้องการกับโจทย์นะครับจำไว้นะครับ summary นะอย่างเงี้ยเรา summary ใช่ไหม อาจจะเขียนเพิ่มก็ได้ summary อย่างเงี้ยแล้วก็ถมดำซะหน่อยเนี่ยนะมันก็โปรขึ้นละ ลูกค้าบอกว่าโอเค อาจจะเป็นแบบ event อย่างเงี้ย event around สงกรานต์ festival ก็คือแบบเป็นเรื่อง event แบบสงกรานต์ festival นะครับ ทีนี้ summary ที่ดี ไม่จบแค่สรุปแต่ต้องทำนี่ครับ next step ครับ next step เนี่ยแหละครับ คือความ professional ขั้นเทพนะครับของเซลล์ next step ก็คือแบบเราอยากให้งานมันคืบหน้าชาว B2B ต้องทำแบบสรุปอย่างเงี้ยแหละ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็น next step นะครับ แล้วก็โอเค we will อาจจะสั้นหน่อยนี้ send quotation within อันนี้คือเขาเรียก commitment นะครับ commitment ก็คือว่าเราเขียนเมลเนี่ย เราจะส่งงานให้ลูกค้าเนี่ย เราสรุปกับเขาว่า เราจะส่งให้เขาเมื่อไหร่นะครับ Week 3 March เนี่ยก็คือเราจะส่งภายในอาทิตย์หน้าใช่ไหม week 3 March นะครับ แล้วก็อาจจะอะไรเรื่องsend scope of work and solution presentation ก็คือแบบทำเป็น solution presentation ออกแบบตัว requirement เสร็จนะครับ within week 3 March อย่างเงี้ยเออ March ได้ไง April ครับผม เอ้ย March ดิ เออโปรเจกต์มันจะได้คืบนะ Please stay tuned นะรบกวนรอด้วย and look forward อันนี้ที่ผมชอบใช้นะ look forward to working with you soon ครับ เนี่ย อีเมล minute of meeting เนี่ยบอกเลยว่าแยกเลยว่าเซลล์ตัวเซลล์อะถ้าจะเทพจะโปรต้องทำนะครับ เวลาเราทำ minute of meeting แล้วอ่ะเราก็ไปเมลบอกลูกค้านั่นเองครับ ลูกค้าครับเนี่ยผมทำ minute of meeting มาให้แล้ว next step กันได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะโคตรจะโปรเลยแล้วแบบหรือโทรไปก็ได้ว่าลูกค้าครับเนี่ยผมทำเมลแล้ว ความ professional คือถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะตอบกลับมาด้วยความ professional เหมือนกันนะครับ minute of meeting อ่ะผมมีตัวอย่างเยอะมาก อย่างเงี้ย minute of meeting อาจจะเป็นที่คุยกับลูกค้าแบบนานแล้ว นะฮะมันก็จะมีภาษาอังกฤษเยอะมากนะครับสำหรับผมอ่ะ The Minute of Meeting เนี่ย คุณตึ๊ดตึ๊ดจากที่ผมได้แล้วก็message นี้เจอ CEO นะครับ เราเจอกับทีมคนนู้นคนนี้ละ Minute of Meeting as below ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรบกวนรีวิว นะผมจะทำเป็นลิงก์นะให้ลูกค้าคลิก แล้วก็ขอ next step ก็คือขอเจอทีมนะครับ อีกอันนึงทีนี้ฮะ ถ้าเป็น AI วันนี้นะ อันเนี้ยมันจะใช้ฟรีแล้วก็เสียตังค์แล้วแหละ ก็คือ Sana ครับ Sana เป็น AI ของ Google นะฮะ สุดๆเลย Sana คืออันนี้อ่ะลองดูนะ สมมติเป็นประชุมออนไลน์หรือว่าเราทำเมลอย่างเงี้ย เวลาเราประชุมออนไลน์นะเฉพาะออนไลน์นะ Sana คือ AI ของ Google ถ้าผูกเมล Google นะ เช่นปึ๊บ มันจะเนี่ยฮะ คือสรุปว่าเราคุยอะไรกันบ้าง แต่ตอนเนี้ยมันอยากให้ผมเสียตังค์ละ ซึ่งผมแบบก็ยังไม่ได้เสียนะ ดูอันนี้เห็นไหมฮะ Summary เนี่ย การประชุมครั้งนี้ใช้กับงาน Motor Expo Key Topic เนี่ย การใช้ AI การพัฒนาการใช้งาน AI Action for Plan ก็คือเราผมใช่ไหมก็คือจะส่งไฟล์วิดีโอ เนี่ยฮะเนี่ยมันคือมิติของการแบบทำอีเมลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรื่องงานมันคืบหน้าเข้าไปนะครับ แนบไฟล์หรือว่า ทีนี้อีกอันนึงน่าสนใจครับ ก็คือการทำเขาเรียกว่าเมลติดตามงานครับอ่ะสมมุตินะ ผมส่งไปหาลูกค้าแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับงานวิธีนะ อันนี้เอาเร็วแล้ว ถ้าเราทำเขาเรียกว่า follow up email อ่ะก็ง่ายๆนะครับ ก็ reply กลับไปแล้วก็อย่างเงี้ยลูกค้าไม่ตอบอะไรใช่ป่ะเป็นอาทิตย์ละก็dear team อ่ะ please kindly feedback our budget and solution for the next step ครับ อันเนี้ยเมลไปด้วยเมลแล้วก็เมลแล้วก็ไลน์ไปแล้วก็โทรนะครับ มันจะทำให้งานคืบ แต่ทีนี้เทคนิคที่เร็วกว่านั้นนะครับ สมมุติว่าเรา <laughs> แน่นอนครับผมมีตัวเทพอยู่ AI ผมก็พิมพ์ไปถามมัน อ่ะ วางไปอย่างเงี้ยครับ please write down the follow up email politely ให้สุภาพ อ่ะปึ๊บดูนะครับ Dear YY team เสร็จละ เสร็จแล้วครับปึ๊บปึ๊บก๊อปวางแม่งเลย เห็นไหมอ่ะผมเขียนเมลใหม่นะครับ Dear YY team อ่ะ AI แม่งคิดมาแล้ว ภาษาเขาดีกว่าผมนี่ I hope this email find you well. I'm writing to follow up the statement of work SOW นะครับ to review and price confirmation. We understand นะครับ เราเข้าใจว่าคุณยุ่งมาก แต่ว่าเราก็อยากที่จะทำให้งานนี้มันคืบหน้าครับ แล้วก็จะขอบคุณมากเลยถ้าคุณ feedback ผมมานะครับ โคตรง่ายเลยครับ เนี่ยเมลเขาเรียก follow up email ไปให้ AI คิดนะครับ ก็สรุปครับ โอ้โหวันนี้แบบทำให้ดูเนาะ จะทำให้คุณโคตรเก่งนะมืออาชีพขึ้นนะ แล้วก็เรื่องของภาษาเนี่ย โคตรง่ายจะไปขายคนต่างชาติจะจีนเวียดนามจะอะไรก็ช่างเถอะ มี AI ก็ช่วยแล้วนะครับ ไม่ต้องอ้างเรื่อง grammar ไม่ดีเรียนภาษาไม่รู้เรื่องนะครับ AI ช่วยได้ เขียนภาษาไทยก็ได้ครับ จริง ๆ มันไม่โอ้โห แต่ภาษาอังกฤษมันก็โอเคแหละ มันก็จะให้ดีลกับพวกข้ามชาติอย่างเงี้ยมันก็ควรจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ลองใช้ฝึกใช้ AI เยอะๆนะครับ การพิมพ์ด้วยไวยากรณ์ที่ดี การทำก็เรียกช่องไฟโครงสร้างของอีเมลที่ถูกต้องเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้ามองคุณครับว่าแบบ professional แล้วก็แบบคือมืออาชีพแบบเขาทำอย่างนี้ โดยเฉพาะ minute of meeting นะบอกเลยว่าเนี่ยทีเด็ดเลยครับ ก็ขอให้สนุกกับการปิดการขายครับ แล้วก็เซลล์รุ่นใหม่ถ้าอ่านเรื่องนี้อยู่เนี่ย หวังว่าจะเคลียร์แล้วก็ทำงานง่ายกับยุคผมเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ